ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา
โฟก ไม่ขอสัญญาแล้วกันครับ แต่โฟกจะทำทุกวันของปอและครอบครัวปอ ให้เป็นวันที่ มีความสุขครับ สัญญาครอบครัวปอแล้วกันครับ
ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว
ท่านเศรษฐีเจ้าขา ทั้งชายและหญิง ท่านมาทำอะไรที่เรือนหลังนี้กันหรือเจ้าคะ มาขอเมียให้ลูกค่ะเหรอคะ
ขอเมียให้ลูก
Giraffe.com. Giraffe.com.
ขอสัญญากับตัวเองแล้วก็สัญญากับครอบครัวว่าจะดูแลสามี ดูแลญาติพี่น้องของสามีญาติพี่น้องของตัวเอง ให้เหมือนวันแรกๆที่ได้รู้จักกัน แล้วก็ จะรักตลอดไปค่ะ
โฟก ไม่ขอสัญญาแล้วกันครับ แต่โฟกจะทำทุกวันของปอและครอบครัวปอ
หายใจเข้าลึกๆ อย่านำอย่านำ
ให้เป็นวันที่ มีความสุขครับ สัญญาครอบครัวปอแล้วกันครับ
สำหรับงานวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเหนื่อย แต่เราทั้งสองคนก็มีความสุขที่เห็นแขกมาร่วม แสดงความยินดีนะคะ ก็รู้สึกมีความสุขมากๆเลยค่ะ
สำหรับผมครับก็รู้สึกมีความสุขมากๆครับในวันแต่งงานของเราในวันนี้ก็ รู้สึกยินดีที่แขกมาร่วมงานกันมากมายครับแล้วก็ ไม่เหนื่อยเลยถึงแม้จะ อากาศจะร้อนหรือว่าจะตื่นเช้าหรืออะไรก็รู้สึกดีใจรู้สึกมีความสุขมากๆครับ
นั้น ยิ่งมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอรักตลอดไป แค่เธอกับฉัน จะมีเพียงสองเราต่อจากนี้ แค่เธอกับฉัน